ไอตัวนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Y Bennett ไม่ใช่ มันคืออีฟเนตหรือที่เรียกกันว่าต้นไม้ของพ่อยังไงล่ะ แล้วไอตัวนี้มันเก่งยังไง มันก็ประมาณว่าแบบเติมปุ๋ยแป๊บนึงนะ Yeah 1-5ไม่ถือว่าลุมกี่ตัวก็พ่ายหมดแต่พี่มาหาซีซีไม่มีที่ให้หลบและถ้ายังบอกว่าไม่เก่ง1-1จะได้จบจากเอรันดอร์ฟอร์เรนตัวไหนก็ได้หมดใครที่บอกตัวอ่อนตัวไก่ตัวกากทำไมบ่นว่าลำบากตอนเจอฮาชิรามาเพราะขยิบมาเล่นโชว์จนตัวมาติด meta ปล่อย step กับทุกท่าจนคนมาเล่นตามละการันตีเมสส้มมาคมแบบคมเข้ม skill play หวือหวาทุกตาที่ลงเล่นรีศักยภาพจน GM ต้อง nerf ต่อให้ไม่ buff จนปิดเซิร์ฟก็ไม่อาจ nerf คนเล่นปล่อยหมัดยางยืดเข้าที่หน้าทันทีก็จะตบด้วย skill บ้องหูพันปีฝนหลวงของพ่อเขาศาสตร์กำลังดีขั้นต่ำคือ2ศพอันนี้การันตีแบบว่าอย่างพลิ้วเลยถึกทนแต่ตบดังฟิวเลยได้ feel นาคอสฝึกนิ้วเลยยืนมอบรอโดน SQ เลยแกไม่รอดแน่อะตบคีพุ่งตามเตรียมเจอกับท่อนไม้แบบสไตล์รุ่นพามตอนที่เปิด ulti เหมือนกับไฟลามทุ่งอิฟเน็บตัววุ่นคือดาวลุ่งพุทธยานมาฟักออโต้วินฟิกเลท1-1ได้หมดทำเหมือนเป็น business ตัวใหญ่กล้ามโต